วัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้เราขอไม่เป็นความเครียดเอื้ออาทรนะคะ เราขอเป็นความสุขเอื้ออาทร เนื่องจากว่าเราจะมา Happy Holiday ทุกคนกัน ก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนนะคะที่หยุดยาวตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสไปจนถึงปีใหม่ ก็หยุดประมาณ 10 วัน คงได้ออกไปเดินทางท่องเที่ยวกันให้หนำใจหลังจากทำงานหนักมาตลอดปีนะคะ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็เจอแต่สิ่งสวยๆงามๆถูกอกถูกใจกันไปค่ะ แล้วก็ ขอบอกข่าวนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่ใช่วันนี้ <laughs> ช่วงนี้ในเว็บเรามันมี กระทู้ชวนแลกของขวัญกันอยู่ ซึ่งของขวัญเนี่ยก็จะเน้นเป็นของขวัญทำมือ คนที่คิดว่าตัวเองไม่มีฝีมือคงแลกไม่ได้เนี่ย ไม่ต้อง worry นะคะ ก็คือเราไม่เน้นสวย เพราะถ้าเน้นสวยเนี่ย คนนี้เล่นไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีฝีมือเลย ก็ฝากบอกคนที่จะจับได้เขาด้วยนะว่าก็ต้องทำใจนิดนึง เพราะของมันอาจจะไม่สวย แต่ว่าทำให้ด้วยใจจริงๆนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครไม่ว่างพอจริงๆนะคะ ก็สามารถไปซื้อของขวัญมาร่วมจับได้ แต่ทีนี้ว่าของขวัญเนี่ยเราขอให้ เป็นของขวัญที่ราคาไม่เกิน ย้ำนะคะว่าไม่เกิน 111 บาท ไม่เกิน 111 บาทนะคะ ทำไมต้อง 111 บาท ร้อยถ้วนไม่ได้หรอ 99 บาทไม่ได้หรอ ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอามาต้อนรับปี 2011 นะคะ ไอ้ครั้นจะบอกว่าไม่เกิน 2,011 บาท มันก็จะดูมหึมาไปนิดนึงนะคะ ก็เลยลดสเกลมาที่ 111 ละกัน ก็มาร่วมจับของขวัญกันนะคะ มีกระทู้ให้ลงชื่ออยู่ด้านบนนะคะ คลิกเข้าไปลงชื่อกันได้ ลงชื่อกันได้ถึงสิ้นปีนะคะ แล้วก็ ยังไงอยากให้ลงกัน ถ้าตัดสินใจว่าจะเล่นนะคะ อยากให้ลงชื่อกัน เพราะว่าเราจะได้นับจำนวนเพื่อมาทำฉลากได้ถูกต้อง แล้วก็จะมีนักเขียนที่ร่วมอยู่ในร่วมเล่นสนุกด้วยกันค่ะ ก็จะมีเขา มีพี่ปิง มีพี่อิง มีปุ๊ก มีพี่เอ้ย มียุย แล้วก็มีจอย ค่ะ ก็มาร่วมเล่นกันนะ เราจะสรุปรายชื่อกันสิ้นปีนี้ แล้วก็ให้จับฉลากกัน ก็กว่าจะได้แลกกันก็น่าจะหลังปีใหม่ แต่ก็คิดว่าก็ไม่น่าช้าเกินไปเนาะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ Happy New Year ล่วงหน้าดีไหม หรือว่าจะ Merry Christmas ก่อนดี ไม่รู้แหละ อะไรก็ตามขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ